สวัสดีครับ ผมคือ bay riffer และนี่เกม The Evil Within Part ที่ 2 แล้วนะครับ โอ้ย <laughs> มันกันต่อเนื่องเลย หยุดไม่อยู่จริงๆ มันต้องลุยต่อนะครับ <laughs> กูก็โดนลากมาในเปลพยาบาลนะครับ พร้อมคณะแพทย์ที่เคร่งเครียดกันน่าดู ไอสัตว์แล้วกูจะดิ้นหลุดยังไงเนี่ย วิสัยทัศน์พลาเบอร์นะครับ สีแดงๆ บ่งบอกให้รู้ว่าบาดเจ็บมา จากการล่วงหน้าผาใน part แรกแน่ๆ มาดูกันซิ Sebastian จะรอดยังไง ถึงที่โรงพยาบาลหรือโรงฆ่าสัตว์ ขอเป็นโรงพยาบาลดีๆนะคราวนี้ โอเค เขาไม่ทำอะไรเรานะครับ ก็ดีแล้ว <laughs> กูจะออกยังไงเนี่ย โดนมัดไอ้สัตว์ ชีพจรยังเต้นอยู่ โอเคดี ไม่ตายแน่นอน Sebastian อะเสียงอะไร และนั่นมือใครครับ เฮ้ย เตียงนี้กูนอนแล้ว เฮ้ย ไปนอนเตียงอื่นไป เย็ดเค ดิ้น ดิ้นยังไงเนี่ย โดนมัดอยู่ไอ้สัตว์ ซอมบี้ปะเนี่ย มีซอมบี้ด้วยเหรอเกมเนี่ย ไม่เอานะเอ้ย เฮียแม่งแดกกูแล้ว อ้าว ฝันไปแล้วเนี่ย กูก็อินซะแทบบ้า <laughs> แค่ฝันไปนะครับ อยู่ในโรงพยาบาลจริงๆนั่นแหละ แต่ไม่ให้โดนแดกจริง อะไรเนี่ย เจอศพใน Lakeside Town สาเหตุการตายยังคงเป็นปริศนา และมีศพอีกเป็นนับโหล เจอในหมู่บ้านแห่งเอลค์ริเวอร์ คนในละแวกนั้นไม่ทราบข้อมูล นี่คือขวดโหล โหลยาดองม้ากระทืบโลงวะเนี่ย มึงโดบมากจนมึนว่ะ Sebastian ไอ้แซด
Hello?
สวัสดีครับ มีใครอยู่ ไหม
Anybody there?
ไม่มีว่ะ มีแต่แมงสาบโง่ๆนะครับ เป็นฝูงเลย เอ้ย ฝีเท้า อ้าว สวัสดีครับคุณพยาบาล นมใหญ่จัง
Are we awake?
อ้าวเฮีย จะมองนมซะหน่อย ตื่นแล้วเหรอ
Is everyone else all right?
ทุกคน ปลอดภัยไหม แล้วเมืองล่ะ
Whatever are you talking about?
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
You are the only soul here.
คุณคือดวงวิญญาณดวงเดียวที่นี่
Right now.
ณ ตอนนี้ อ่ะ หรือว่านี่คือนรก บรรยากาศไม่น่าจะใช่นรกนะเนี่ย มันดูดีเกินไปอ่ะ โอเค เดินตามคุณผู้หญิงคนนั้นไปนะครับ
A hospital?
โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
This place is necessary for you.
ที่นี่จำเป็นมากๆสำหรับคุณ
You're always welcome here.
ยินดี ต้อนรับเสมอ
I've been hospitalized?
ผมเข้าโรง พยาบาลเหรอเนี่ย
I'm afraid I cannot answer that.
ฉันก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน อ้าว เป็นพยาบาลที่นี่แต่
Please,
ไม่รู้
sign in here.
กรุณาเซ็นชื่อตรงนี้เซ็นอะไรอ่ะ
Without signing in,
ขายประกันเหรอ
there is no way to ensure your future memories.
ถ้าไม่เซ็นก็รับประกันไม่ได้นะว่าอนาคตจะเกิดอะไรกับความทรงจำ อ๋อ มันคือ save แหมลูกเล่นดีจริงๆ โอเค จัดไปครับ <laughs> เออ ดีว่ะ Resident Evil Save ในพิมพ์ดีด Evil Within Save ในกระดาษบันทึกนะครับ
This way, please.
ด้วยการเซ็น เออ เข้าท่าว่ะ ทางนี้ค่ะ โอเค ไปตามเขา
Smells like medicine.
เปิดประตูให้กูละกลิ่นเหมือนยาเลยอ่ะ ก็โรงพยาบาลนะ Sebastian มันก็ต้องยาสิครับ มีเก้าอี้ประจำตำแหน่งให้กูด้วย ฮ่าฮ่า ของกูใช่หรือไม่ นั่ง ไม่ได้
You are all right.
งั้นกูไปเดินเล่นหลังห้อง
Please, relax.
คุณปลอดภัยดี ทำใจให้สบาย
Please, have a seat.
นั่งลงก่อนสิ ได้เลย คุณผู้หญิงก็บอกมานะครับ จัดไป เฮ้ย ค่อยได้พักหน่อย
What the hell?
อะไรเนี่ย เอ้ย เก้าอี้อัตโนมัติ ล็อกเอง เอ้ย หมวกกันน็อกไม่เอา
You mustn't fight it.
แถวนี้ไม่มีตำรวจใส่กูทำไม
This is for your own good.
ไม่ต้องฝืนหรอกนะ นี่เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง
Stop.
ไม่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ มันคืออะไรวะ Green Gel can use to upgrade อ๋อ มันคืออัปเกรดนะครับ อ่ะ จัดไป เก้าอี้ช็อต ไฟฟ้าหรือไงวะ
There now, you see?
เห็นไหม
All better.
ดีขึ้นเยอะ
Lady, am I going crazy?
เก้าอี้น่ากลัวชิบหาย นี่ผมเป็นบ้าไปหรือเปล่าเนี่ย คุณผู้หญิง ไฟ เอาละนรกของแท้
Now what makes you say that?
อะไรทำให้คุณพูดอย่างนั้น เย้ย ไฟ นรกของแท้ละมึงคราวนี้ อุ้ย ร้องอย่างทรมาน
I'll be waiting.
ฉันจะรอคุณ หลอนว่ะ อัปเกรดในฝัน อ๋อ โดนไฟคอก ปะโธ่ มันเลยเข้าไปในฝันด้วยเลย โอเค คลานออก Sebastian รอดได้ไงเนี่ย ดวงแข็งมากครับ คนอื่นหายหมดเลย โอ้ย ส้นตีนติดคอ โอเค อย่างน้อยกูก็ยังมีชีวิตอยู่
Shit.
เวนเอ้ย
What the hell is going on?
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย Chapter 2 Remnants
Where am I?
กูอยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้ กูเก็บของก่อน
Kidman!
ไซลิง ไม่ทราบว่ายานี้มันมาจากแหล่งไหน แต่มันช่วยฟื้นพลังชีวิต
Where are you?
คิดแมน คุณอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ อ่ะ นี่ไงไซลิง ใช้เลยแล้วกัน ฉีด เพิ่มเลือด
Connolly!
คอนเนลลี่ อยู่ไหม หายหมดนะครับ หายทั้งคัน เหลือกูคนเดียว โอเค วิ่งเข้าไป ตามหาเพื่อน มีรอยเลือดด้วยวะ เหมือนโดนลาก แต่ทำไมมันไม่ลากเราไปด้วยวะ นี่แหละคำถาม What the fuck is that? ฝูงกา แดกซากศพ Melee attack กด F โอเคครับ ต่อยระยะประชิด จัดไป นี่ไส้หมาใช่ไหม ต่อยไส้หมา <laughs> ต่อยกล่อง เฮ้ยเฮียต่อยได้ด้วย มีของให้ต่างหาก เย็ดเค ต่อยมั่วๆนั่นน่ะ เสือกฟลุกเฉยเลย โอเค ต่อไปนี้กูเจอกล่องไม้กูจะต่อยให้หมด เพื่อให้มัน drop ของ วางแผนเล็กๆไว้ในหัวแล้ว เราลองไปตามแสงไฟนั่นดูนะครับ เผื่อมีอะไรดีๆ มันคืออะไร เปลวไฟหรือเปล่า เหมือนจะเป็นตะเกียงว่ะ ไฟจากตะเกียง ไงอ่ะ เอ้ยเก็บได้ เย้ มีตะเกียงใช้แล้วโว้ย วู้ฮู้ อ่ะ นั่นใครเดินอยู่ข้างล่าง เฮ้ย โอเค ลงไปหาเร็ว ถามที่เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เอ้ย สไลด์ landing อย่างเจ็บๆ <laughs> มึงทำอะไรวะน่ะ เหมือนจกเหี้ยอะไรแดก อย่าบอกนะเกมนี้มีซอมบี้ด้วยอ่ะ ชินจิมิกามินี่ตลอดนะครับ <laughs> ซอมบี้ตลอด เพลิดเพลินนะมึง ย่องเข้าไป อะไรเนี่ย ปืนลูกโม่ เย้ กูชอบรีวอลเวอร์อยู่แล้ว โชว์กระสุนดู กระสุนเต็มโม่นะครับ
Connolly?
คอนเนลลี่เหรอ ใช่มึงป่ะน่ะ ไม่สนเลย กำลังอร่อย หัวขาด โดนแดกไปครึ่งหัว สุดยอด มุมกล้องแบบนี้อีกแล้วครับ โคตรคลาสสิกสำหรับชินจิมิกามิ เอ้ย อย่าเสือกไอสัตว์แม่งจับกูละ ดิ้น ดิ้น ออกไป ยิงกระบาลแม่งเลย มา ขอเน้นๆ 1 นัด ไม่ตาย 2 นัดยังอยู่ คราวนี้ละ 3 นัดล่วงเลยมึง
My God,
พระเจ้าช่วย
Connolly.
คอนเนลลี่ ตายซะแล้ว เฮ้ย มีซอมบี้ด้วยว่ะ แหม เมื่อกี้กลิ่นไอของความเป็น Resident Evil นี่ แวบออกมาเลยนะครับ <laughs> แดกศพหันมามองกล้อง โห ชัดเจน ใครเป็นแฟนเกมนี่จะเข้าใจดีครับ ว่า feel นี้มันเป็นยังไง <laughs> โอเค let's go เราต้องหาเพื่อนๆที่หายไป เฮ้ย Lantern กด Q เปิดไฟ แจม มันต้องเกิดการเรียนรู้ เฮ้ย อะไรนะ ผีเหรอ ผีหรือคน เดี๋ยวกูค่อยไปดู กูไปเก็บยาดองแป๊บ <laughs> ได้แล้ว มากระทืบลงบวก200 Hell yeah <laughs> ทีนี้ก็ไปหาไอ้ผีเวนนี่ ไม่ใช่ผีว่ะ มันคือเลสลี่คนไข้ part แรก เจ็บจัง
Whoa.
โว้ว อะไรเนี่ย กับดักเหรอ
Were you warning me about this?
มึงกำลังเตือนกูเกี่ยวกับไอ้นี่หรือเปล่า
You were Leslie, right?
นายคือเลสลี่ใช่ไหม
I'm a police officer.
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
Maybe I should help you. Should help you.
ผมช่วยคุณได้นะ
Shit.
ช่วยคุณได้ อ้าว
How am I gonna get you to a hospital?
อะไรเนี่ย จะพาไปโรงพยาบาลยังไงดีวะเนี่ย
Hospital.
โรงพยาบาล โรงพยาบาล
Hospital.
มึงบ้าไปแล้ว
Hospital.
วากอีกมึง
What the fuck?
เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> สะบดได้หามากครับ Sebastian What the fuck <laughs> กับดักนะครับ เป็นชิ้นส่วนเก็บมา ใช้สำหรับครับ ลูกธนูได้ โอเค เกิดการเรียนรู้อีกแล้ว ยังไม่มีอะไรนะตอนนี้ มีปืนกระบอกเดียว ติดตัวไปก่อน กระสุนเหลืออยู่ครึ่งโม่เท่านั้น ยิงอย่างระมัดระวัง เพราะนัดเดียวแม่งไม่ตาย เมื่อกี้พิสูจน์แล้วนะครับ ตอนเรายิงกับบาลคอนเนลลี่ แม่งเฉยว่ะ Sprint Consume Stamina ถ้าวิ่งแบบนี้จะเหนื่อยนะครับ มัน Common Sense อยู่แล้วละนาย ขอบใจมากที่บอก เสียงอีกา แดกศพ เข้าไปใกล้ๆซากศพกด C เพื่อเผาทิ้งนะครับ เพื่อทำลายให้สิ้นซาก ต้องใช้ไม้ขีดหนึ่งก้าน ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกันสามารถเผาซ้อนได้ โอเค รับทราบ logic เดียวกับ <laughs> Resident Evil Remake นะครับ ฆ่าเสร็จต้องเผาศพ ไม่งั้นแม่งลุกขึ้นมาใหม่ ป๋าจัดให้ ไปสู่สุคติซะเจ้าซากศพ และกูก็มุ่งหน้าต่อนะครับ ในกระท่อมนั้นมีอะไร ไอ้เหี้ยเกะกะจริง ออกไปไอ้นกเวน <laughs> มีระบายอารมณ์เล็กน้อยถึงปานกลาง ประตูมีคราบเลือดด้วยว่ะ เฮ้ย หัวคน หัวผู้หญิง อ้าว หายไปแล้ว ผี ผีหรือเนี่ย มันต้องเข้าไปดู ผีมีไว้ดู <laughs> อ้าว จริงๆด้วย ว่าไงแม่นาง เข้าไปในกระจก สะดุ้งเลย ประตูปิดเองด้วย นึกว่าประตูเซเว่น ไอ้สัส โอเค มานี่ มากระทืบลงสีเขียว แล้วก็อะไรวะ เอกสารนะ มันคือบันทึกของ Sebastian นะครับ พฤศจิกายน 2004 ในที่สุดกูก็ได้ตาทองคำสักที นักสืบ Sebastian แคสเตียโนส ฟังดูดีเป็นบ้า มันก็นานมาแล้วนะ แต่พวกเขาชอบว่ากูได้เลื่อนตำแหน่งไวกว่าคนอื่น อยากเริ่มงานไวๆแล้วสิ กูรู้ว่ากูทำงานด้านสืบสวนได้ดีพอตัว แล้วกูก็ไม่ต้องใส่ไอ้เครื่องแบบนั้นอีกแล้วด้วย จ่ายน้อยกูไม่ว่า ขอให้กูได้ช่วย KCPD ก็พอ สมัยนี้แม่งเต็มไปด้วยอาชญากรรม คริมสันซิตี้คือบ้านของกู และมันคือหน้าที่ของกูที่ต้องคอยปกป้อง เย็ดเคฮีโร่สัสๆนะครับ เอาอ่านเสร็จกระจกแตกซะงั้น กูไปทำอะไรให้มึง
Shit!
ไอ้เวรเอ้ย แสบตา เดินไปดูใกล้ๆ มองกระจก เอ้า มาตื่นในนี้อีกแล้ว
What the?
เหี้ยอะไรเนี่ย
Back here again.
กูกลับมาที่นี่อีกแล้วเหรอ
I must be losing it.
กูบ้าไปแล้วแน่ๆ อ่ะ ลองกลับไปอีกรอบหนึ่งทางเดิม ดูซินางพยาบาลยังอยู่หรือเปล่า คนสวยเขาเดินนำทางมานะครับ
I don't know if that was a bad dream, or this is.
กูไม่รู้ ว่านี่ฝันร้าย หรือว่าเนี่ยคือฝันร้าย ยังไง กันเนี่ย
Whatever is the matter?
มันไม่สำคัญหรอกค่ะ โอเค เราเข้าไปนั่งเก้าอี้ประจำตำแหน่ง มันจะให้กูกลับมาทำอะไรอีกหรือเปล่า อัปเกรดไป มีม้ากระทืบลง 1,000 ละ ทีนี้กูจะทำยังไง อัปเกรด อ๋อ เอาไว้ซื้อจริงๆด้วยว่ะ เยส ม้ากระทืบลงเอาไว้แลก skill นะครับ เกิดการเรียนรู้ ซึ่งไม่พอครับ กูมี1,000 เดียว แม่งเก็บกู 2,000 ไม่ได้ ไม่ได้ ไปที่ weapon อัปเกรด reload ดีกว่า นี่แหละ เผื่อกูต้องโหลดกระสุนไวๆนะครับ จัดไป 500 เท่านั้นเอง อุ้ย โดนช็อตกระบาล <laughs> เหลืออีก 500 เล่นอะไรดี อีก 500 เท่านั้น ยังดีกว่า เก็บไว้ก่อน ต้องรู้จักประหยัดอดออมนะครับ แล้วไงอ่ะ กูจะออกจากที่นี่ยังไงวะ ไม่มีไฟมาครอบกูแล้ว สวัสดีเจ๊ มาเซ็นชื่อหน่อย เซฟซะเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ววะ <laughs> เข้ามาในความฝัน โอเค ทีนี้ก็ ลองไปที่กระจกตรงนู้นดูสิ เผื่อกูกลับไปมองแล้วมันจะวาร์ปกลับไปที่เดิม อ่ะ ไปดู ขอมองหน่อยนะครับ คุณกระจกวิเศษ ใครหล่อที่สุดในปัตตภี เบริเฟอร์ โอ้เย่ใช่เลย <laughs> เล่นอะไรเนี่ย กลับมาจริงด้วยครับ โอเค เดินทางต่อ กระท่อมแม่งชวนหลอนจริงๆ เมื่อกี้เรามาทางขวา เพราะฉะนั้นเราต้องไปทางซ้าย จำเอาไปเลยแล้วกัน ค่อยพักเอา วิ่งได้ระยะสั้นๆเท่านั้นเอง มีกระท่อมอีกหลังหนึ่ง เฮ้ยคน มิตรหรือศัตรู มิตรหรือศัตรู น่าจะศัตรู วิ่งเข้าไปจ่อกับบานใกล้ๆ ขอยิงเน้นๆ อ้าว ลอบสังหารได้แบบนี้ก็สนุกสิครับ Control แล้วกด Space Bar ใกล้ๆ มึงเคาะเหี้ยอะไรของมึงไอ้สัตว์ โง่ แค่นี้เปิดประตูไม่เป็น ไม่ต้องมีสมองแล้วกูเจาะทิ้งไปเลย ใส่ลิงก์ นี่ประตูเขาเปิดกันอย่างนี้ ไอ้ยะชิชะเฮ้ย ดูไว้เป็นตัวอย่าง ชาติหน้าจะได้เปิดเป็น <laughs> ถึงก็ตายเลยนะครับ เฮ้ย หลังใครไวๆ มันต้องตามไปดู กระโดดข้ามสิ่งของกด Space Bar สอนทุกขั้นตอนเลย ดีว่ะ เข้าใจง่ายดีเกมนี้ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรยากมากนะครับ อยู่ในขั้นตอนการสอน <laughs> ให้ผู้เล่นคุ้นเคยกับเกมก่อน โอเค เปิดประตู ไง จะเจออะไรอีกคราวนี้ ดูมันโล่งๆเว้ย เป็นฉากว่ะ มึงใช่ไหม หลังไวๆเมื่อกี้ คุณลุง ท่าทางจะเดี้ยงมาก สภาพไม่ค่อยจะไหว
Hey, are you guys from around here?
เฮ้ยเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
I don't know where.
ผมไม่รู้ผมอยู่ไหน ไปต่อไม่ไหวแล้ว มึงเป็นอะไรเนี่ยลุง ลำแสงอะไรเนี่ย เกิดคำถามมากมายในหัวผมตอนนี้นะครับ โอ้ แสบตาจัง ไง เหมือนเป็นพลังอะไรนะครับ เป็นโซ่เหรอ ล้อมรอบ ลวดหนามว่ะ เฮ้ย มันคือเวทมนต์หรือยังไงเนี่ย 2 ตัว หน้าแม่งเป็นตะกั่วมาเลย เอาไงดีกูทีนี้ ขวด เอาไว้ปาล่อแง่ๆ มาจัดระเบียบสักกระแป๊บ ปืนไว้เบอร์1 ไซลิงไว้เบอร์2 เพื่อฉุกเฉิน นั่งลง แล้วก็ลองปาขวดเบี่ยงเบนความสนใจ ต้องประหยัดกระสุนให้ได้มากที่สุด พวกมันมี2ตัว กระสุนมี3นัด ซึ่งแม่งไม่ตายในนัดเดียว เฮ้ย มึงไม่สนขวดเลยเหรอ เฮ้ย มันสนกูอะเฮ้ย ยิงงัดหน้าแม่ง อ้าว นัดเดียวรู้เรื่องเลยเว้ย <laughs> ทำไมเมื่อกี้ไม่ตาย แปลกดี หรือสงสัยจะเป็นระบบเดียวกับ Resident Evil นะครับ เป็น Critical Shot น่าจะนับแบบนั้น อีกตัวหนึ่งอยู่ทางด้านขวา หวังว่ามันจะทะลุถึงกันได้ โอเคได้อยู่แล้ว กำแพงแหว่ง เปลืองกระสุนไปละ1นัด กูจะ stealth kill ใกล้ๆ ขยับเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ชักมีดเจาะสมองมันซะ <laughs> เสร็จไปอีกหนึ่ง ไงดี กลับไปข้างใน เผื่อมีของดี อะไรแวบๆ มันคือกล่องอะไร เข้าไปดูใกล้ๆ มีศพด้วยเว้ย ไม้ขีด 5 อัน อันนี้ไม่ต้องเผาก็ได้ช่างแม่ง มันคงไม่ตื่นแล้วล่ะ ตื่นค่อยว่ากันอีกที <laughs> โอเค เคลียร์ ไม่มีอะไร Let's go ไปทางซ้าย อะ เส้นอะไรเอ่ย กับดักใช่หรือไม่ มานี่เลย ปลดทิ้งซะ กูจะได้เอาไปคาบเป็นลูกธนู แล้วก็ลง เดินไปข้างหน้าต่อได้ ระทึกดีว่ะ <laughs> กระสุนกูเหลืออยู่2เม็ดเองตอนนี้ ไม่พอใช้ ไหนลองดูตรงนี้สิ มันเป็นแสงอะไรของมันเนี่ย กูละข้องใจ ประภาคารเหรอ
I feel like I'm being pulled just looking at it.
กูรู้สึกเหมือนโดนดึงเข้าไปเลย แค่มองอยู่ตรงนี้ มันน่าจะเป็นเวทมนต์ละมั้ง อย่างที่อิตาลุงมันโดนเมื่อกี้ ฉีดซะเลย เพิ่มเลือด กระสุนเหลือ2นัดเอาไงดีวะเนี่ย เชื่อใจอะไรปืนไม่ได้แล้วตอนนี้ กำปั้นกับมีดเท่านั้น ดูรอบๆให้ดี ไม่มีใคร โอเค ตรงเปลวไฟตรงนั้นมีคนอยู่ว่ะ คนหรือผี ยืนมึนๆแบบนั้น กูว่าไม่น่าจะใช่คน ลองย่องไปแบบนี้ ไม่เห็นว่า โง่เหี้ยๆ <laughs> ลองหาอะไรแถวนี้เล่นกับมันดูหน่อย อ้าว ขวดตำรวย เย้ ควางรอเลยครับ อ่ะ ไปดูซิใช่พ่อของมันอะ ไปเช็คดู ได้ผลไหม ได้ผล ไปดูครับ ไปดู กูตามมึงมาแล้ว มาใกล้ๆ มานี่ไอ้สัตว์ เจาะกะโหลกแม่งเลย Hell yeah <laughs> แล้วก็ชาปนกิจให้มันด้วย วิญญาณจะได้ไปสู่สุคติ มีบ้านอีกหลังหนึ่ง มันต้องเข้าไปดู เผื่อมีของดี เฮ้ย เสียงอะไรวะ เหมือนมีพวกมันอยู่อีกตัวหนึ่งใกล้ๆแถวนี้ มาแต่เสียง ตัวอยู่ไหน โชว์ตัวหน่อยเว้ย เกมนี้หลายอารมณ์จริง ทั้ง stealth ทั้งหนี ทั้งสู้บูแหลก <laughs> มีหมดนะครับ กูมาแล้วจ้า โอ้โดนแทงเพียบเลย อ่ะ เอาไปอีกแผลหนึ่งนะครับ มึงโดนเหล็กแทงตั้งหลายแผลไม่ตายนะครับ เจอมีดกูแทงทีเดียวตายเลย เออ ดี อ่ะ จัดเผาให้เขาหน่อย เรียบร้อย <laughs> หายไปเลย ต้องเดินดีๆระวังกับดักด้วยเนี่ย ไม่ไว้ใจเท่าไหร่วะ ไม่อยากจะวิ่งมั่ว ค่อยๆแง้มนะครับ โล่ง โอเค ตามที่บอกนะครับ กูจะทุบลัง อย่างนี้ และมันก็มีกระสุนให้กู2นัด เยสดู อะไรเนี่ย แผนที่ แต่เป็นแค่เสี้ยวเดียวนะครับ ต้องเก็บให้ครบหรือไงเนี่ย อ้าวดีครับ นอนเล่นตรงนี้สบายไหม ไม่เอาไม่เผา ประหยัดไม่ขีด ตีตุ่มเลย เย็ด มีกระสุนอยู่2นัดอยู่ในตุ่ม ใครมันช่างเอามาใส่เอาไว้ กระสุนกูเพียบเลยตอนนี้ อะกับดักคิดว่ากูไม่เห็นเหรอ ปลดซะ เอ้ย ต้องกดค้างดิ เอาใหม่ เอาใหม่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว กับดักทำอะไรกูไม่ได้ <laughs> เพราะกูแดกมากระทืบลง เกี่ยวไหมเนี่ย กระสุนอีก5นัด เยดโด มากระทืบลงอีก500 แอบใต้เตียงได้ โอเค เป็นอันรู้กันนะครับ ออกเลย รีโหลดกระสุนใส่โม่เอาไว้ให้พร้อม เผื่อเราพลาด ปืนนี่แหละจะเป็นแผน2ของเรา เกิดการวางแผน <laughs> เวลาผมเล่นเกมผมจะจินตนาการว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในเกมนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราไม่ตาย และมีชีวิตเดินหน้าต่อไป เล่นเกมอย่างเงี้ยมันจะสนุก ลองเอาไปทำดูได้ อีกตัวหนึ่งหน้าบ้าน ผมมีคบเพลิง เอาปีนดิเฮ้ย โอเค ได้ละ หันหลัง โอเค วิ่งเข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าหันนะเว้ย อย่าหันนะเว้ย ทีนี้ละ เสร็จกู ฮ่าฮ่าฮ่าแทงทะลุงอกเลยมึง เรียบร้อย สำเร็จ มีกับดักอยู่ข้างใน กูขอปลดกับดักก่อนละกัน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย แม่งเห็นกูอะไรเนี่ย เล็ง ยิง หัวกระจาย แก้ปัญหาให้ไวนะครับ ก่อนจะโดนแดก พบเพลิงกูไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นี่ กับดักหมีว่ะ เยสอย่างกับ Resident Evil 4 ปลดกับดักหมีได้ด้วย กด Ctrl และ Space Bar เล่นไม่ยาก แต่ถ้าเดินเหยียบก็ชิบหายครับ เวลาวิ่งต้องดูทางดีๆด้วย อันตรายรอบด้านจริงเกมนี้ น่ามีระเบิดอยู่ข้างในด้วยว่ะ ล่อมันออกมาดีไหม สวัสดีครับ ออกมาดิ ออกมา <laughs> เออช่างมันดีกว่า ไว้ชีวิตมันบ้าง ไงมึงนอนสบายไหม เผาซะเลย เอาเฮ้ยโดนตัวเดียว อีกตัวหนึ่งไม่ตาย เอ้ยอย่ามายุ่งกับกูไอ้สัตว์ อะไรมึง นี่แน่ เอาคบเพลิงฟาดทีเดียวตายเลย เออดีว่ะ เฮ้ย <laughs> ไอ้เชี่ยมันเด้งได้ มันเด้งได้ ยังมีบั๊กอยู่เล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไร เป็นบั๊กขำๆ ไม่เดือดร้อน <laughs> โอเค รัวๆ เปิดออกให้หมด อีกตัวนึงจะเห็นกูปะวะ โอเค ทางโล่ง ปลอดภัยดี กดต่อ สุดแล้ว ทีนี้ก็เข้าได้ เอ้ย ไอ้เชี่ยใครแม่งปิดให้กูอีก ใจดีจริงๆ <laughs> มีคนอยู่ไหม เฮ้ย อะไรแขวนแขวน มีคนแขวนคอตายหรือเนี่ย Holy shit ชัดเจน มันแขวนเองหรือมีคนแขวนให้ นี่คือคำถาม กูจะเข้าไปดูใกล้ๆ มีแคมป์ไฟอยู่ข้างหน้า มนุษย์กินคนหรือเปล่าวะ ใช่เลย ชัดเจน นั่นไง กำลังอร่อยอร่อย <laughs> กูไม่ใช่อาหารของมึง
Good God.
พระเจ้าช่วยกล้วยตาก แม่งแดก คน
That's right. Just keep doing what you're doing.
เอาเลย อยากทำอะไรก็ทำไป กูไม่ยุ่งกับมึงหรอก <laughs> แดกกันเป็นหมู่คณะ ดินเนอร์ของพวกมึงใช่ไหม โอ้ ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง ย่องไป หลังก้อนหิน อย่าให้มันเห็นเรา มึงจะเห็นกูไหมเนี่ย ถ้าเห็นกูยิงนะเว้ย ไม่เห็น งั้นกูลองอ้อมไปข้างหลังมึง ดูซิได้ผลหรือเปล่า มันกำลังใจจดใจจ่อกับอาหารของมันอยู่นะครับ นี่แหละโอกาสของเราละ อ้อมไป กูมาแล้ว อร่อยไหม มานี่กูช่วยปรุงให้ ช่วยมีดนี่แหละ หลับไปซะ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงเพื่อนมึงใช่ไหม โว้ มาแล้วไอ้เหี้ย ไม่เอาไม่ยิง ประหยัดลูกปืน เพนเร็ว
Better get out of here.
เพนเร็ว เพนเร็ว เฮ้ย เชี่ยเหนื่อยเหนื่อย ยิงดีไหมเนี่ย ไม่เอาไม่ยิงไม่ยิง มันยังอยู่ไกล ใกล้ๆเขายิง เอาทางตันอีก ชิบหายเอ้ย มากันแล้ว มาเป็นฝูงเลยไอ้สัตว์ วู้ Rider Kick เยสเคอย่างเท่ครับ วิ่งหนีวิ่งหนี ไง Sebastian เอาไง โดด โดด เฮ้ย อ้าว ยิงหัวทะลุเลยครับ ฮ่าฮ่า ยังกับหนังคาวบอย โว้สไลด์ ลงคลองไปเลย ยังดีกว่าลงพื้น ไงมึงงงอะดิ งงดิสัตว์ <laughs> กลับไปแดกเนื้อต่อ เออดี เข้าท่าครับ อ้าวจบ chapter 2แล้วเหรอเนี่ย โอ้ ช่างไวยิ่งนัก โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส